สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขออนุญาตเปิดคลิป เปิดไพ่ไว้รอเลย เนื่องจากหลายๆท่านทักมาว่าอยากให้มีการเปิดไพ่รอ เนื่องจากเสียเวลาในการดูเบื้องต้นนะคะ เราก็ทำให้เลย แล้วก็ขออนุญาตดูเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้คุณได้ไพ่เดอะซันแล้วก็ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของคุณ ซึ่งบ่งบอกถึงความโชคดี ความ การมองโลกในแง่ดี การมีชื่อเสียงนะคะ การให้มีคนให้การสนับสนุน แล้วก็เป็นในเรื่องของ ความขยันกระตือรือร้น ความมั่นใจในตัวเองนะคะ ให้ระวังแค่เรื่องใจร้อนนิดหน่อยนะ ที่มันจะนำพาซึ่งปัญหามาให้คุณ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันคาราคาซังมา คุณจะสามารถแก้ไขปัญหามันได้ดีนะคะ ในเดือนนี้คุณคิดทำอะไรหรือว่าอยากทำอะไรให้คุณตั้งใจทำเลย เดือนนี้คุณจะมีไฟ มีแรง มีเรียกว่าความกระตือรือร้นในการแก้ไขปัญหาหรือปัญหาที่เกิดขึ้นทุกอย่างคุณจะแก้ทำทำออกมาได้ดีนะคะ มาดูกันในเรื่องของการงาน เรื่องการงานของคุณนะคะ ดูแล้วมันมีโอกาสที่คุณจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน อืม อาจจะเป็นด้วยคำพูดหรือความโมโหหรือความหงุดหงิดใจของคุณนี่แหละ ทำให้คุณอ่ะอาจจะแบบไปใส่อารมณ์กับเพื่อนร่วมงาน ทำให้เกิดปากเสียงกันเนาะ แต่ตรงนี้ให้คุณควบคุมสติอารมณ์แล้วก็ใช้ เรียกใช้ความเก่งของคุณนะคะ อ่า ในการแก้ไขปัญหาต่างๆเนาะ ตรงนี้จะแก้ไขปัญหาไปได้ แล้วก็เพื่อนร่วมงานจะหันกลับมาในเรื่องของคอย support คอยช่วยเหลือคุณในเรื่องของการทำงานได้ดี มีการประสานงานกันที่มันดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูแล้วเนี่ย คุณมีโอกาสได้ก้าวหน้าในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะ เพื่อนร่วมงานจะให้การสนับสนุนคุณนะคะ ดูแล้วคุณก็จะมีความสุข หัวหน้าก็จะมองเห็นศักยภาพในตัวคุณ แล้วด้วยความที่ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีความเก่ง มีความ เรียกว่า มีความเก่ง มีความกระตือรือร้นในเดือนเนี้ย เดือนเนี้ยคือเป็นเดือนที่แบบดีที่สุดสำหรับคุณแหละ ชาวราศีสิงห์นะ ในเรื่องของการงานนะคะ แค่ระวังเรื่องปัญหาปากเสียงในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนิดนึงนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่ทำธุรกิจอยู่ คนที่ทำธุรกิจอยู่ในเดือนนี้มีคนลักลอบขโมยผลงานของบริษัทคุณ มีการอ่าเรียกว่ายัดเงินใต้ใต้โต๊ะ หรือว่ามีการอ่า discredit ของบริษัทคุณ มีปัญหาเข้ามาในเรื่องของการทำธุรกิจ ทำให้ตัวคุณเองอ่ะรู้สึกเหนื่อยเครียด มีภาวะกดดันในเรื่องของธุรกิจนะคะ คุณอาจจะทิ้งตรงนี้แล้วก็เลือกที่จะไปทำธุรกิจใหม่ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่สภาวะเศรษฐกิจซุบ อ่า นิ่งเงียบซบเซานะคะ ตัวคุณเองก็เลือกที่จะนิ่ง แล้วก็รอคอยเวลาแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ ด้วยความที่ในเดือนนี้คุณได้ไพ่เดอะซัน แล้วก็ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า เป็นไพ่ตัวตน ทำให้ตัวคุณนะคะสามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของธุรกิจคุณผ่านไปด้วยดีได้นะ ตรงนี้ขอให้คุณมีไฟแล้วก็เลือกที่จะมองทุกอย่างให้มันกว้างขึ้นนะคะ คุณสามารถที่จะแก้ไขได้แน่นอนนะคะ ในเรื่องของธุรกิจ ความคิดของคุณคุณสามารถที่จะ อ่า เรียกว่าแสดงมันออกมาศักยภาพในตัวคุณนะคะ อาจจะต้องลงไปลงมือทำเองนะสำหรับเจ้าของธุรกิจนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ทำเป็นฟรีแลนซ์หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องงานนิ่งเงียบหรือว่าไม่มีงานเข้ามา คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายติดต่อประสานงานไปเองกับบริษัทต่างๆ หรือว่าคนที่เขาทำคุณอาจจะต้องมีการทำโฆษณาเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือว่าในเรื่องของงานอิสระก็ยังถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีราบรื่นดีนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการเงิน การเงินชาวราศีสิงห์หรือชาวลัคนาราศีสิงห์ การเงินในเดือนนี้มองว่า เอ่อ คุณมีโอกาสนะ ในเรื่องของการเงินที่มันจะเข้ามา คุณมีเรียกว่าเหมือนมีโชคลาภเข้ามาเลยดีกว่านะคะ เรื่องการเงินเดือนนี้จะมีโชคลาภเข้ามานะคะ อ่า คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดช่วงนี้สมองคุณน่ะเนาะ ออกแนวว่าเหมือนกับจะสำเร็จใช่ไหมก็ขอเรื่องเงินเนาะ ขอเงินเข้ามาก่อน มีเงินเข้ามาแล้วฉันจะแบบรู้สึกชีวิตมีความสำเร็จดีนะคะ ก็ทำอะไรก็อยากจะได้เงินเข้ามาเพื่อให้ตัวเองมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ในเดือนนี้จะบอกว่าตัวคุณเองอ่ะมีเกณฑ์ที่จะซื้อบ้านซื้อรถ หรือว่ามีการเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทำอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความมั่นคง คุณมีความสบายมากยิ่งขึ้น คุณจะนำเงินไปใช้กับตรงนั้น แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะต้องนำเงินเนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ อาจจะเหมือนกับช่วยเหลือหรือว่ามีการทำบุญ หรือมีการไปอ่าเรียกว่า อ่านำเงินไปช่วยเหลือคนที่เขายากไร้หรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะมีเกณฑ์นำเงินไปช่วยเหลือตรงนั้น แล้วก็ดูแล้วการเงินของคุณนะมีโอกาสได้เงินก้อนโตนะในเดือนนี้ บางคนไม่แน่ใจว่ามาจากการถูกหวยรวยเบอร์ไหม แต่ว่าดูแล้วได้เงินเข้ามาแน่นอนค่ะ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามา มีการใช้จ่ายที่อ่าเรียกว่าตัวคุณเองจะมีการใช้จ่ายที่มันรัดกุมมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณเหมือนนำเงินไปซื้อรถหรือซื้ออะไร แล้วคุณก็รู้สึกว่าเออเงินส่วนที่เหลือเนี่ยจะต้องเก็บไว้ผ่อนรถหรืออะไร คุณจะมีการบริหารเงินที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินดูแล้วไม่น่าเป็นห่วงนะคะ มีรายได้ที่ดีจากการทำงานหรือว่ามีรายได้ที่ดีจากการทำธุรกิจนะ มันยังมีเงินเข้ามาอยู่นะคะ ตรงนี้ ในเรื่องของคนโสด คนโสดเรามาดูกัน คนโสด อืม คนโสดจากไพ่อ่ะ คือ มีคนที่เข้ามา อาจจะเป็นเข้ามาติดต่อเจรจาในเรื่องของการงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เขาเหมือนกับเข้ามาในช่วงที่คุณงานยุ่งเข้ามา support เข้ามาอะไร มีคนเข้ามาเยอะนะคะ ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอม คุณจะเป็นคนที่เรียกว่ามีคนเข้ามาไม่ขาดสายเลยแหละในเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณจะมีคนเข้ามาติดต่อขายขนมจีบให้คุณ คุณจะมีคนเข้ามาแบบเหมือนมาหว่านเสน่ห์ให้คุณนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาคนนั้นที่น่าจะเป็นคนที่เข้ามา หาคุณคนแรกๆ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเนี่ย เขาจะเกิดในน่าจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ หรือว่าบุคลิก เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภก็ได้ คือเป็นคนนิ่ง แล้วก็เป็นคนมีความจริงใจ เป็นคน เป็นคนแบบตรงไปตรงมา ไม่ ไม่หวือหวา ไม่อะไรมาก แต่ก็สุดท้ายเขาก็จะแบบ ทำให้คุณรู้สึกประทับใจในตัวเขานะคะ ตัวคุณเองเลือกที่จะมุ่งกับงาน มุ่งกับการทำมาหากินน่ะ ช่วงเนี้ย มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อม หรือว่า อ่า เขาเข้ามาแล้วเขาอาจจะยังไม่ ไม่ใช่ หรือว่าตัวคุณเองยังรู้สึกว่าอาจจะต้องดูกันไปก่อน เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณยังไม่ตัดสินใจคบใครนะ คนโสด คุณจะยังดูไปก่อน แล้วก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่เรื่องความรักช่วงนี้อยากพักไปก่อนเนาะ ความรักไม่อยากให้แบบมันมีปัญหาอะไรเข้ามาทำให้คุณรบกวนจิตใจในเรื่องของการทำงาน การหาเงินของคุณ คุณรู้สึกคุณมีความ กระตือรือร้นที่อยากจะทำอะไรหลายๆอย่าง คุณ มีเรียกว่ามีไฟในการทำงาน มีไฟในการคิดริเริ่มทำอะไรหลายๆอย่าง คุณอยากจะไปมุ่งกับตรงนั้นก่อน คุณก็ยังไม่คิดที่จะไปสนใจใครเนาะ อาจจะไปเลือกทำอะไรที่คุณถนัดก่อนนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ถ้า ถ้าคนที่เพิ่งคุยกันมีโอกาสที่จะได้ อ่า เรียกว่าเดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่ามีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศด้วยกันนะ สำหรับคนมี มีคู่คุยกันหรือว่าเป็นแฟนกันแล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในเรื่องของ อ่า การแต่งงาน การได้เข้าพิธี หรือว่าการมีการอยู่ด้วยกันหรือทำพิธีเงียบๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ในเดือนนี้จะมีโอกาสตรงนั้นปะเข้ามานะคะ หรือมีการพูดคุยกันว่า เอ่อ ตกลงความสัมพันธ์จะเป็นยังไง หรือว่ามีการคบกันแบบเปิดเผยมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการต้องเลือกในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะมีปัญหากัน หรือว่ามีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้มองว่าตัวคุณเองอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการไกล่เกลี่ยพอสมควร ในเดือนนี้จะยังเรียกว่าถ้าคนที่มีคู่กันถามว่าจะเลิกกันไหมไม่เลิกค่ะ จะเป็นการเรียกว่าพักสถานะแล้วก็ต่างคนต่างกลับไปใช้ความคิดในการแก้ปัญหาในการที่จะแบบ ทำยังไงกับความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ย คุณจะมีความคิดในเรื่องตรงนี้ อ่า หรือไม่บางคนอาจจะไปยุ่งกับงานจนไม่มีเวลาที่จะมาใส่ใจครอบครัว ไม่มีความหวานให้กันก็ได้นะคะ บางคนไม่ได้มีปัญหากันก็จริงแต่เขาไปทำงานต่างประเทศหรือเขาทำงานเหนื่อยมากจนกลับมาคือไม่มีเวลาที่จะมาหวือหวา เป็นความรักแบบนิ่งๆ ไม่มีการใส่ใจกันจนอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ด้วยนะ <laughs> ตรงเนี้ย คือบางคนน่ะบอกว่าไม่มีปัญหากันหรอกค่ะ แต่แค่ว่าเขาไม่มีเวลาให้เลย ก็เลยไม่มีเวลาจะไปทะเลาะ ไม่มีเวลาจะไปอะไรกันเลยนะคะ เป็นประมาณนั้น ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่เรียนอยู่นะคะ คนที่เรียนอยู่ ดูแล้วคุณ คุณเหนื่อยนะ คนที่เรียนอยู่ที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณท้อ คุณเหนื่อย แต่ว่าในเดือนนี้นะคะ คนที่ตั้งใจเรียนปริญญา หรือคนที่อยากมีการ อยากจะเรียนต่อ หรือคนที่ไปสอบเอาไว้แล้ว แล้วรอผลสอบ หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณมีเกณฑ์การตอบรับในเรื่องของการศึกษาได้ดี คุณมีความมั่นคงในเรื่องของการศึกษา บางคนที่หวังเอาไว้ว่าจะเรียนปริญญา หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณมีโอกาสสำเร็จในเรื่องของปริญญา แล้วก็ คนคนนี้หรือว่าคุณเนี่ย ก็จะสามารถที่จะเรียนได้สูงด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะเรียนเก่งนะ คะแนนที่คุณหวังคุณมีโอกาสได้ ในเรื่องของวิชาที่คุณไม่เข้าใจ คุณมีโอกาสจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น คุณจะรู้สึกว่าการเรียนของคุณมันมีความมั่นคงขึ้น คุณสามารถต่อสู้อุปสรรคทั้งหลายได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะฝ่าฟันได้อยู่ค่ะ เพียงแต่ในเดือนนี้ยังไงก็ต้องใช้สมาธิในเรื่องของการเรียนให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองแนะนำว่า ให้อ่านหนังสือตอนกลางคืนน่ะ ดูแล้วเออเป็นช่วงกลางคืนน่าจะทำให้คุณมีสมาธิดีอยู่แล้วเนาะ ตรงนี้แนะนำว่าให้คุณแบบพยายามตักตวงความรู้หรือว่าเรียนหนังสือในช่วงกลางคืนมันจะทำให้คุณแบบ สบายใจมากยิ่งขึ้น หรือบางคนมีเรียนภาคค่ำหรืออะไรก็เรียนเป็นภาคค่ำก็ได้นะคะ อะไรประมาณนี้ ต่อไปเป็นไพ่สรุป ไพ่สรุปบอกว่าเดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์อะค่ะ มีเกณฑ์จะได้อะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ตรงนี้ขอให้คุณ เรียกว่ารักษาเอาไว้แล้วก็รักษามาตรฐานรักษาความขยันหมั่นเพียรของคุณนะคะ รักษาความมองโลกในแง่ดีของคุณในเดือนนี้เอาไว้ เพราะมันจะนำพาไปสู่เป้าหมายสิ่งที่สำคัญในเดือนต่อๆไปนะคะ มันจะเป็นเรียกว่าเป็นนิสัยเดือนที่คุณจะแบบมีความสุขได้ แล้วก็ พัฒนาเดือนต่อๆไปได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับ Diamond Magic Tarot ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ